สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการดูไปบ่นไปค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงคู่บิ๊กแมตช์อีกคู่หนึ่งของ Chang FA Cup นะคะ นั่นก็คือ SCG เมืองทองจะเปิดบ้านพบกับสมุทรปราการซิตี้นั่นเองค่ะ ในวันพุธที่ สิบสาม มกราคม สองห้าหกสี่ ที่ SCG Stadium ค่ะ ซึ่งมีการจับฉลากไปแล้วนะคะ เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาที่ผ่านมาค่ะ และโค้ชมาริโอยูลอฟกี้ก่อนที่จะไปจับฉลาก เขาก็ได้โพสต์ใน ไอ จี ส่วนตัวค่ะว่าเขาอยากจะเจอเชียงรายหรือไม่ก็บุรีรัมย์ค่ะ และคุณคิดว่าคุณจะเจอทีมไหน หนิงก็ได้โพสต์ลงใน Facebook ส่วนตัวค่ะว่าอยากเจอทีมไหนก็ได้ค่ะ ที่ไม่ใช่สมุทรปราการนั่นเองค่ะ เพราะสมุทรปราการตอนนี้ฉุดไม่อยู่แล้วจริงๆค่ะ แต่ปรากฏว่าโค้ชมาริโอยูลอฟกี้ของหนิงนะคะ ก็จับได้สมุทรปราการค่ะ เหมือนรู้เลยค่ะว่าหนิงไม่อยากได้เงอ ใจคอไม่ดีเลยนะ เอาละค่ะ ชัยชนะครั้งนี้นะคะ จะเป็นของ SCG muangthong united ที่นำโดยโค้ชมาริโอยูลอฟกี้ หรือจะเป็นของสมุทรปราการซิตี้นะคะ ที่นำโดยโค้ชอิชิอิค่ะ ที่มีดีกรีถึงโค้ชยอดเยี่ยมของเจลีกนั่นเองค่ะ ส่วนผู้เล่นที่น่ากลัวของสมุทรปราการซิตี้อะค่ะ ก็จะเป็นบาลอสค่ะ ซึ่งหนิงเห็นว่านัดที่แข่งกับชลบุรีค่ะ เขาเตะไปเองเลยค่ะ คนเดียว สาม ลูก ซึ่งมีทักษะการเล่นที่ถือว่าเก่งมากๆ ตัวนี้ค่ะ อันตรายสำหรับเมืองทองมากๆนะคะ และอีกคนนึงก็คือเจริญศักดิ์ค่ะ คนนี้หนิงมองมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ว่าเขามีทักษะการเล่นที่เก่งมากๆเหมือนกันค่ะ ส่วนตัวหนิงเองนะคะ คอยให้กำลังใจสมุทรปราการซิตี้มาได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะ เนื่องจากชื่นชอบในตัวของโค้ชนะคะ แล้วก็มีผู้เล่นของเมืองทองค่ะ ที่โยกย้ายไปเล่นให้กับสโมสรสมุทรปราการซิตี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเออร์เนสโต้ค่ะ ที่อยู่เมืองทองมาก่อนนะคะ แล้วก็จะเป็นพีระดลค่ะ คนนี้ก็อยู่เมืองทองมาก่อนนี่ก็ชื่นชอบเขามากๆเลยนะคะ และอีกคนนึงค่ะ นั่นก็คือสุภนันท์ค่ะ ตอนอยู่เมืองทองตอนนั้นนะคะ เขาเล่นดีมากๆ และฟอร์มดีมากๆ ก่อนที่เขาจะย้ายไปสมุทรปราการค่ะ โดยเฉพาะนัดที่เจอกับบุรีรัมย์ค่ะ ที่เขากระดกลูกข้ามหัวผู้เล่นของบุรีรัมย์ และทำให้เกิดเป็นประตูและชนะบุรีรัมย์ขึ้นมาได้ค่ะ มาดูทางฝั่งของเมืองทองบ้างนะคะ เมืองทองก็สามารถเอาชนะทีมอันดับหนึ่งในไทยลีกไปได้ นั่นก็คือ บี จี ปทุมนั่นเองค่ะ ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมคะ และอีกอย่างนักเตะดาวรุ่งของเมืองทองเองค่ะ ก็มีผลงานที่ดี แล้วก็มีทักษะการเล่นที่ดีค่ะ มีความเป็นทีมเวิร์ก และก็มีความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ส่งบอล รับบอล แล้วก็กล้าต่อสู้กับทีมฝั่งตรงข้ามนะคะ ที่มีชาวต่างชาติที่ถือว่ามีประสบการณ์เยอะมากๆค่ะ เมื่อเทียบกับเด็กๆในทีมค่ะ มาดูกันว่านะคะ ผลงานครั้งนี้จะเป็น SCG เมืองทอง หรือสมุทรปราการซิตี้ค่ะ ที่จะคว้าแชมป์แล้วก็ได้ไปต่อนะคะ ในศึก Chang FA Cup ค่ะ หนิงเชื่อว่าโค้ชของทั้งสองทีมต้องทำเกมออกมาสนุกแน่ๆค่ะ วันนี้เรามาทายกันดีกว่าค่ะว่า จะเป็น SCG เมืองทองนะคะ ที่จะชนะ สมุทรปราการซิตี้ไปหรือจะเป็นสมุทรปราการซิตี้ค่ะ ที่จะชนะค่ะ เรามาทายกันนะคะว่าเป็นทีมไหนและชนะ ด้วยสกอร์เท่าไหร่ค่ะ และเจอกันนะคะที่ SCG Stadium วันที่ สิบสาม มกราคม